สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้มาตามแนวทางน้องพิมพ์ครับผมเนาะ จะเป็นยังไงโค้งสุดท้ายเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน เด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันครับ
ทองหงส์เลือง เมืองบาดาลตำนานนาคา นาคราชผาสาทธงปางทอง เมืองลือเลื่องโลกา ถวายบูชาองค์พญานาค โปสีสุโธโพธิญาณตรึกไกร อินทาไทยพรหมาโลกายาสีปทุมมานาคินีแห่งบุญ โอนโอนบนบารมีปกลาธานีทิพบดีเมืองแมน แดนดินเย็นเพียงเวียงทองสอง ข้าน้อยนำฮอยโคบานสาธุการมหาราชนาคาปกฟ้าห่มดินนาคินถิ่นไทยเดือนดาวใสแก้วพระทัยโคบาลทรงพระสราญวันพาบาทบง ทรงพระพรรษาบนยาแห่งโพธิญาณ
รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กันนะพี่น้องเด้อ วันนี้มารำถวายครับผม
โอ้ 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 โอ้ยองเอ๋ยจอมนาคาพญาเจ้าโหกำฟังลาวเป็นเมืองแมนแควนสีสัตบาดานผู้บานฟ้าปางทองละนา โอ้ยองเอ๋ยเสสตาปัญญาไทยฤทธิไกรอันเรื่องรองปองทองพระนาคีองค์มณีแจ้งวิมานละนา โอ้ยองเอ๋ยพระชายาโคบาทาเฮา
พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศรำถวายด้วยกันสำหรับน้องพิมพ์ครับผมในวันนี้
เก้ากระหม่อมองค์เจ้ายา รัตนาวาดีศรีสัตยานีนา
เนาะ จะฟันโค้งสุดท้ายได้เพียงเด้อ
ช 2 นาทีดอกฟังน้ำกำไทยลาวที่น้ำโขงองค์นาคาเฮาห่วมใจ2 นาทีดอกฟังน้ำกำไทยลาวบ่มีหายบ่มีคลายสันธา มาลา ถวาย พญาองค์ไทยศรีสัตนาคนาคาขอยอมาลา ฝ่าพระบาทเล็งลำน้ำหอม
เพื่อเป็นแนวทางรับชมรับฟัง
อัญเชิญองค์นาคาไทย ขยมลึกได้ ประนอม สมอัญเจิญนาคา อาทิตยาสิทธิ์ ฤทธิหานการาชา เอ ฮะเอ อันเจิญเปรียเนียงโสมา ศิวิกาเทวา นาคเทวี บารมีนาคา เนวแอนาสะเทิดสถานโกนบานตระเตรียมโรดเฮยนา เอ ฮะเอ นมเนเจอันสรอม จำในสไตรผู้สา นาคาเมืองคอมโลกน้อมวันทา โมเสวยเฮยนา บูเจียเอ
ย้อนแสงไปแล้วครับ
ผู้ทรงนาคราชวิสุทธิเทวา เทพนาคาแห่งสิวาบารมี เวโรปักเทาวรกายพนาเพ มาเฮเสนานาคีสีปางตาล มีตำนานท่านพญาโมจลิน ดุจองค์อินจุติองค์ลงมา พญาท้าววิสุทธิเทวา เทพนาคาแห่งลัทธิลังกาวง โอ งค์พญาอนันตนาคราช ทรงอำนาจคู่องค์นารายณ์ ไตรภพยินทั่ว ดังบัวแย้มประกาย พาหนะคู่นารายณ์ทรงไทยองค์นาคา ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า นาคาสี่แผ่นดิน
ครับผมเนาะ รำถวายเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับน้องพิมครับผม วันนี้วันพระใหญ่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันพี่น้อง ชุดเต็มชุดใหญ่พี่น้องวันนี้
โอ้
โอ้ บ้านเลขที่ปู่เลยครับ
นะ จัดชุดใหญ่เลยวันนี้
จัดชุดใหญ่ ชุดบายศรี
เครื่องบายศรีผลหมากหลากไม้เตรียมพร้อม ครับ เอฟซีครับผม
บ้านเลขที่ปู่
115
สมพรมาหาเลย
ฮะ
จะได้ก็ลูก
115
115 ก็ได้ครับ ว่าเป็น 715 ก็ได้ เบิ่งครับ เบิ่งทางพี่น้องเอฟซีครับ เบิ่ง
โอ้
นะครับ เบิ่งตรงกับบ้านเลขที่ปู่ครับ
ผ่าเคิ่งเลยตัวนี้
โอ้โธ่
เด็กก็ก้อนที่ครูครับ
ฮะ
ก้อนที่ครูนั่น
โอ้ ไป ไป ไปท่าน
เดี๋ยวค่อย
โอ้ หนึ่ง โอ้
โอ้ มันสิแตกก่อนดิ
ผ่าเคิ่งเลยตัวนี้ โอ้ เบิ่งนี่ติ
175 ก็ได้ 715 ก็ได้ครับ เพราะว่ามันหางบ่เท่ากัน
เออ
แต่ว่าธูปแตก ตรงกับบ้านเลขที่ปู่เฮาเนาะ
ห้าแล้ว ห้าหกห้าเนาะ
ข้างใต้ห้าแล้วครับ
115 ครับ เอฟซีครับผม เป็นเลขธูป
ตรงกับที่ว่าเพิ่นมาหาเนี่ยครับ
เออ โอ้
เพิ่นมาหาติ
ครับ
อ้าว เลขธูป 115 ครับพี่ผม อาจจะได้สอบถามน้องกอบว่าปู่ดำเพิ่นมาหาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม ได้คุยกันเนาะครับเนาะ เบื้องต้นน้องพิมพ์กะรำให้ขอให้ครับพี่ผม รำขอพ่อปู่ดำนะครับเนาะ มีน้ำผลไม้ต่างๆ ที่นำมาขอ เป็น กะเลยจุดเลขธูปไว้
ครับผม